สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าววันนี้เป็นในส่วนของข่าวสารการอัปเดตของทางสโมสรอาร์เซนอลก็จบลงไปแล้วนะครับในเกมการแข่งขันที่ทางสโมสรอาร์เซนอลสามารถนะครับเฉือนชนะ ทีมอย่างสเปอร์ไปได้2-1 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในคืนที่ผ่านมานะครับทำให้อาร์เซนอลขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับในการทำแต้มตามหลังจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลเพียงแค่4คะแนนเท่านั้นแต่ในเกมนัดดังกล่าวนะครับก็ยังคงเป็นอุปสรรคของอาร์เซนอลนะครับในการทำประตูเมื่อมีโอกาสมากมายนะครับแต่ไม่สามารถจบสกอร์ทิ้งห่างนะครับอย่างสเปอร์ได้ และมีข่าวเชื่อมโยงกับกองหน้านะครับหลายคนณเวลานี้นะครับหลังจากกาเบรียลเจซุสนะครับได้ปิดเทอมยาว ในการได้รับอาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้านะหัวเข่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับสิ้นสุดฤดูกาลไปก่อนเพื่อนๆนะครับอย่างกาเบรียลเจซุส ทำให้นะครับสโมสรอาร์เซนอลแล้วก็ทางมิเกล อาร์เตต้านะครับมองหากองหน้ารายใหม่เข้ามาเสริมทัพนะครับและค่อนข้างจะมีโอกาสค่อนข้างจะสูงนะครับที่อาร์เซนอลจะเปิดฉากนะครับในการเซ็นสัญญานักเตะเข้ามานะครับในช่วงตลาดมกราคมนี้ จะเป็นในส่วนการเซ็นสัญญาถาวรหรือว่าเป็นสัญญาระยะสั้นนะครับในการยืมตัวเราก็ต้องมาลุ้นนะครับโดยนักเตะรายแรกนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางสโมสรอาร์เซนอลค่อนข้างจะหนาหูนะครับในช่วงวัน2วันที่ผ่านมา จะเป็นนักเตะวัย 24 ปีนะครับของสโมสรจูเวนตุสนะครับอย่าง ดูซานะครับวรโฮวิชนะครับที่มีสัญญากับทางต้นสังกัดจนถึงเพียงแค่ปี 2026 เท่านั้นนะครับแล้วก็สัญญาฉบับใหม่นะครับโดนเจ้าตัวปฏิเสธมาแล้วหลายรอบนะครับ อาจจะเป็นส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้สโมสรยูเวนตุสนะครับพร้อมจะรับข้อเสนอนะครับทุกเงื่อนไขโดยวราโฮวิชนะครับลงสนามช่วยต้นสังกัดในฤดูกาลนี้ไปแล้วทั้งสิ้นครับ23 นัดในทุกรายการนะครับทำได้ 12 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ ก็ยังคงรักษาฟอร์มการยิงประตูได้ค่อนข้างจะสม่ำเสมอนะครับสำหรับนักเตะรายนี้นะครับ โดยมีการคาดการณ์ว่าค่าตัวของนักเตะรายนี้นะครับถ้าเกิดว่าทางสโมสรอาร์เซนอลต้องการตัวอย่างถาวรน่าจะอยู่ที่ไม่เกิน 50 ล้านปอนด์ และก็ยังมีโอกาสนะที่ทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับจะทำการยืมตัวระยะสั้นนะครับบวกกับออปชั่นซื้อขาด โดยณเวลาปัจจุบันนะครับมีความเคลื่อนไหวของทางสโมสรอาร์เซนอลเริ่มจะมีการเจรจานะครับเบื้องต้นกับทางสโมสรยูเวนตุสนะครับถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัว ดูซานะครับวาราโฮวิชในส่วนของการดึงตัวแบบถาวรนะครับหรือแม้แต่การยืมตัวนะครับระยะสั้นบวกกับออปชั่นในการซื้อขายขาด ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงนะครับเมื่อมีข่าวยืนยันจากฟาบิโอโรมาโน่นะครับว่าทางยูเวนตุสใกล้จะดึงตัวกองหน้ารายใหม่นะครับอย่าง โคโรนะครับโมอานีนะครับเราก็ต้องมาลุ้นนะครับว่านักเตะรายนี้นะครับจะเป็นนักเตะรายแรกในช่วงตลาดมกราคมที่จะมาแก้ปัญหาในส่วนของการทำประตูกับทางสโมสรอาร์เซนอลได้หรือเปล่า ต่อมานะครับจะเป็นนักเตะนะครับวัย 20 ปีอย่างเอเวนนะครับฟูกุสันกองหน้านะครับดาวรุ่งของทางสโมสรไบรตันนะครับที่ฤดูกาลนี้นะครับไม่สามารถที่จะ เบียดขึ้นชุดใหญ่นะครับเป็นตัวจริง 11 ตัวของทางไบรตันได้นะครับและมีโอกาสค่อนข้างจะน้อยนะครับในการลงสนาม และเจ้าตัวเองก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในฤดูกาลนี้ ทำให้ต้นสังกัดอย่างไบรตันนะครับก็ยินยอมรับฟังข้อเสนอในการยืมตัวระยะสั้นให้ทางเอเวนฟูกุสันนะครับไปเรียกสภาพความฟิตและก็ในส่วนของประสบการณ์ในการเล่นในตำแหน่งตัวหลักกับทีมอื่นในช่วงตลาดนะครับมกราคมนี้ ซึ่งความเป็นไปได้ของนักเตะรายนี้กับอาร์เซนอลก็มีค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าอาร์เซนอลต้องการนักเตะที่เข้ามา ในส่วนของการจบสกอร์ก็น่าจะเป็นนักเตะที่น่าจะไว้ใจได้นะครับไม่น่าจะเป็นนักเตะ อย่างเอเวนฟูกุสันนะครับที่ฤดูกาลนี้ฟอร์มนักเตะก็ดูเหมือนว่าจะ drop ลงอย่างเห็นได้ชัด โดยทางไอเวนฟูกุสันนะครับในฤดูกาลนี้นะครับลงสนามช่วยต้นสังกัด 14 นัดทำได้เพียงแค่ 1 ประตูนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานค่อนข้างที่จะ ต่ำกว่ามาตรฐานในการที่แล้วค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับนักเตะดาวรุ่งวัย 20 ปี ข่าวต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของข่าวกับนักเตะนะครับอย่างมาร์ตินซูบิเมนนี่นะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางสโมสรอาร์เซนอลในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ และล่าสุดก็ได้รับการยืนยันจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับว่าอาร์เซนอลใกล้ที่จะ ปิดดีลนะครับคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับล่วงหน้านะครับ โดยมีข่าวนะครับว่าทางสโมสรอาร์เซนอลจะยื่นข้อเสนอจำนวนประมาณ 52 ล้านปอนด์ในค่าฉีกสัญญานะครับคว้าตัวนักเตะรายนี้ในช่วงตลาดนะครับซัมเมอร์ โดยในเวลาปัจจุบันนะครับเป็นทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับที่มีภาษีค่อนข้างจะดีกว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ โดยนักเตะรายนี้นะครับลงสนามช่วยต้นสังกัดนะครับเรอัลโซเซดัดในฤดูกาลนี้ไป 22 นัดทำได้ 1 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ ถ้าเกิดว่าได้นักเตะรายนี้นะครับก็จะเข้ามาทดแทนนะครับโจจินโญ่นะครับที่จะ น่าจะมีโอกาสย้ายสโมสรนะครับในช่วงปิดฤดูกาลนี้นะครับและนักเตะอย่างโทมัสปาเต้เองนะครับก็ไม่ได้เป็นกำลังหลักสำคัญให้กับอาร์เซนอลแล้วณเวลาปัจจุบันนะครับ ก็ถือว่าเป็นดีลที่จะเข้ามาทดแทนนะครับสล็อตที่จะหายไปในช่วงฤดูกาลหน้าได้ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพนะครับถ้าเกิดว่าดีลนี้นะครับสามารถประสบความสำเร็จในการดึงตัวนะครับมาร์ติน ซูบามินี สุดท้ายนี้เราก็ต้องติดตามต่อไปนะครับว่านักเตะรายใดนะครับจะประสบความสำเร็จในการดึงเข้ามานะครับในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมบ้างนะครับ ก็จบลงมาแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนทุกท่านฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ